สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานกับสนามรึคแคร์ปาร์ค วันนี้มีกิจกรรม test รถของ Harley-Davidson นะครับ รุ่น Pan America กิจกรรมของ Harley ก็มีหลายอย่างนะครับ ก็เป็นจัดขึ้นที่สนามรึคแคร์ปาร์คเพื่อที่จะให้ลูกค้าแล้วก็dealer ต่างๆ ได้มาทดสอบสมรรถภาพรถบนสนามรึคแคร์ปาร์คนะครับ เราก็ได้ปรับเปลี่ยน แล้วก็จะมีทีมงานของ Harley-Davidson มาทำทางมาสำรวจ แล้วก็เป็นพวก staff มาวางลายกันนะครับ แต่ตอนนี้คือเรากำลังทำฐาน Enduro แล้วก็ปรับปรุงฐาน station ต่างๆนะครับ ก็จะมี station ที่สองนะครับ ก็จะเป็น Up Down Hill นะครับ แล้วก็จะวนรอบทางลูกรังของเรานะครับ ช่วงนี้ในป่ามันยังเร่งไม่ได้ครับ เพราะฝนตกเยอะมาก ก็กำลังไล่สูบน้ำออกนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในงานว่าเป็นยังไง มันสวยงามขนาดไหน และตัวทรงรถสมรรถภาพรถเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอไปทำงานก่อนนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ รับงานนะครับ รับงานนะครับ สนใจบอกได้นะครับ ต่อไปก็เอาน้ำเข้านะครับ ก็จะเรียบร้อย เดี๋ยวเราเราจะเกลี่ยทางให้สวยงามอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่เป็นไง นี่จุด parking นะครับไอ้ตัวจริง ตัวจริง รอทีมงานกำลังพากลุ่มลูกค้านะครับ กลุ่มลูกค้ามาจากการทำกิจกรรมในที่ต่างๆ แล้วก็จะมาสุดท้ายที่นี่สนามรึคแคร์ปาร์คมากันแล้วครับ โอ้ยอะถึงแล้วนะครับ station ที่หนึ่งนะครับผมกับงาน Everything is a Road Pan America Adventure Camp เป็นไงครับ ความสวยงาม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามกันนะครับว่า station ต่างๆของเขาจะเป็นยังไงบ้าง การขับขี่และเทคนิคต่างๆที่เขาสอนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาภาพกับคลิปวิดีโอมาให้ดู หลังจากพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการ ฝึกบังคับรถ การเลี้ยว เลี้ยวไปซิกแซกไปซิกแซกมา แล้วก็การ ยืนบังคับรถนะครับ นี่แต่ละคนก็จะมีครูฝึกคอยนำนะครับผม โอ้ยสวยงามน่าซื้อ มากๆนะครับ ใครที่สนใจเรื่องมอเตอร์ไซค์รักและชื่นชอบในความเป็น Harley-Davidson ก็ไปติดต่อได้นะครับ ที่ ตัวแทนจำหน่าย Harley ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม เรามาดู station ที่สองก็จะเป็น station ของการใช้ความเร็วแล้วเบรกนะครับ ก็จะเป็นทางตรง แล้วก็เบรกนะครับผม ทีมครูฝึกก็จะอธิบายก่อนว่าเรา จะทำยังไง ควบคุมรถยังไง ทรงตัวยังไง แล้วก็ตำแหน่งของ position ของร่างกายจะเป็นยังไง นะครับผม คร่าวๆณตอนนี้สนใจติดต่อได้ที่ Harley-Davidson Thailand นะครับผม